ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมานำเสนอนะครับ ให้ลูกค้าเผื่อเป็นทางเลือกนะครับ ในการตัดสินใจนะครับ อยากได้รถผ่อนในราคา ห้าพัน นะครับ ห้าพัน กว่าบาท ต้องคันนี้เลยนะครับ เป็น Toyota วีโก้ สองจุดห้า ตัว E นะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ คันนี้นะครับผมขอแจ้งราคานะครับ แจ้งราคาเลยนะครับ เริ่มต้นดาวที่ สามหมื่นห้าพัน บาท ค่างวด ห้าพัน นะครับ ห้าพัน กว่าบาท สนใจนะครับ โทรหาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ คันนี้ค่างวด ห้าพัน นะครับ ลูกค้าสนใจโทรได้เลยนะครับ เป็น Toyota วีโก้ สองจุดห้า ตัว E นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ อยากเข้ามาดูรถ อยากเข้ามาชมรถ ก็เข้ามาดูได้ที่หจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า หรือว่าโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ร้านอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ คันนี้เล่มพร้อมโอน บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ติดเครดิตติด BL ออกได้ไหม คันนี้ออกได้มาเลยนะครับ แต่ต้องมาที่เต็นท์นะครับสำหรับลูกค้าติดเครดิต ถ้าติดเรื่องคืนมอเตอร์ไซค์นะครับ ติดบัตรให้มาที่เต็นท์ได้เลย มาเซ็นไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ลูกค้าสนใจก็มาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูรายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับ Toyota วีโก้ คันนี้นะครับร่องรอยไม่มีรอยตำหนินะครับ มีตำหนิน้อยมากนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้มีการเก็บสีมาไหมมีการเก็บสีมาแล้วนะครับ แต่หน้าเดิมท้ายเดิมทุกอย่างนะครับ ล้อแม็กสวย ยางดีสี่เส้นนะครับ พร้อมใช้งานเล่มพร้อมนะครับ ราคาถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งในคลิปเลย คันนี้ราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อรองได้ไหม ต่อรองได้เล่มพร้อมโอนนะครับ บริการจัดส่งได้ไหม จัดส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับ นะครับ กรณีลูกค้าเงินสดนะครับ ผมย้ำนะครับ ลูกค้าเงินสดต้องมัดจำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เวลาเราเอ่อ ลูกค้าเงินสดนะครับ มัดจำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก่อนจะส่งมอบรถนะครับ ก่อนจะเราจะขับออกจากบ้านไปนะครับ ตอนนี้ตั้งกฎกติกาขึ้นมาใหม่นะครับ ลูกค้าต้อง confirm นะครับ ต้อง confirm กับทางร้านก่อนนะครับลำดับแรกเลยนะครับ ต้องคุยปรึกษากันก่อนนะครับ ว่ารถจะออกไปแล้วนะครับ ว่าเวลาไหนวันไหนนะครับ อ่ะ มาเริ่มตัวฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีร่องรอยขูดขีดแน่นอนนะครับคันนี้เห็นไหมครับ ไม่มีแน่นอนร่องรอยขีดขูดนะครับอันนี้ก็ไม่มีนะครับ บนไม่มีนะครับ ตัวนี้ฝากระโปรงสวยงามนะครับ เดิมแท้นะครับ ทุกอย่างนะครับ ราคานี้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวอ๋อก่อนอันดับแรกเลย ผมแจ้งราคาให้ทราบเลยดีกว่านะครับ ก็ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ดาวสามหมื่นห้าพัน จัดไฟแนนซ์ สองแสน ค่างวด ห้าพัน ตลอดสัญญานะครับ ตลอดสัญญาย้ำนะครับ ลูกค้าสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ตลอดสัญญาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีร่องรอยขีดขูดนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ เต็มนะครับ รถเคยทำสีมานะครับ กระจกด้านหน้าเคยเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็ภาษีปี หกเจ็ด นะครับ ด้านข้างไม่มีร่องรอยขีดขูดนะครับ กระจกโครเนียมนะครับ ด้านข้างสวยงามนะครับ ก็นี่เลยนะ ตัวนี้นะครับ กระจกฟิล์มประหลอดตัวใหม่ตัวนี้ด้วยนะครับ ทุกอย่างนะครับ ภายในสวยนะครับ ถือว่าโอเคเลย คอนโซลคอนโซลนะครับ เบาะหนังนะครับ เรียบร้อยนะครับ ข้างหลังเป็นตู้ลำโพงมีเบาะแคปให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ คันนี้ นี่หลังคงหลังคาสวยงามนะครับ ก็โอเคนี่เลยนะครับ พวงมาลัยน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยจอ Android ทุกอย่างนะครับ ตามสภาพนี้เลยรีวิวให้ดูแบบชัดเจนเลยนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอน ไม่จมน้ำแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ นะ หลังคา บางๆเดิมๆนะครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอนหัวตะเกียงนะครับ ไม่มีรอยบุบแน่นอนด้านบนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็สภาพแบบนี้เลยนะให้ลูกค้าได้เห็น เคยทำสีมานะครับ เคยทำสีมาเห็นไหมมีร่องรอยทำสีมานะครับ แต่เดิมนะครับ กระจกด้านท้ายเดิมนะครับ ทุกอย่างนะครับร่องรอยไม่มีนะครับ มีมีรอยบ้างเล็กน้อยอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็มาด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นตัวลักษณะแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยล้อแม็กนะครับ ยางดีสี่เส้นด้วยนะครับ ยางก็ดีสี่เส้นนะครับ ราคานี้นะครับ ย่อมเยาสองแสนสามหมื่นห้าพันบาทเองนะฮะคันนี้เงานะครับ ความสวยงามงามเงานะครับ กันชนท้ายมีฝาครอบไฟท้ายมีให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ดาวสามหมื่นห้าพันนะครับ ค่างวดห้าพันย้ำเลยนะครับ ย้ำเลย อยากได้รถมือสองไว้ใช้งานเกรด A ต้องที่นี่เลย นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ หรือว่าหจกธัญยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ค่างวด ห้าพัน นะครับ สนใจก็มาเลยนะครับ นี่ติดเครดิตติด บี แอล ออกได้แน่นอนมาเลยนะครับ ต้องมานะครับ ติดเครดิตเนี่ยต้องมาที่ร้านเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่ว่าจะเดินทางไปจัดให้ท่านได้นะครับสำหรับลูกค้าติดเครดิตต้องมีคนค้ำหนึ่งคนนะครับ แต่ถ้าติดเรื่องคืนรถต้องดาวเยอะนะครับ แล้วก็จัดแบบไม่มี ไม่มีเช็คเครดิตนะครับ เท่านั้นเอง แต่ถ้าลูกค้าติดมอไซค์ติดบัตรอีออนมาได้เลย คนน้ำหนึ่งคนมาคุยกันได้เลยนะครับ ก็สามารถจัดได้ให้เหมือนกันนะครับ ฝาท้ายเดิมๆสวยๆนะครับคันนี้ ด้านท้ายรอยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะครับเดิมจริงแท้แน่นอนตัวนี้นะครับแล้วก็ฝั่งแม็กไลเนอร์ก็สวยงามนะครับด้านท้ายซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็มาดูไปเรื่อยๆนะครับกระจกนะครับด้านคงด้านข้างนะครับฝาครอบไฟท้ายมีให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับอันนี้สวยจริงนะครับ ราคานี้ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคานี้เลยนะฮะตัวนี้ด้านข้างนะครับบางๆเนี่ยทำสีมาจริงแต่บางๆนะครับแล้วก็ไม่มีตำหนิให้เห็นเลยนะนะครับตามนี้เลยนะครับตามรูปเลยรีวิวแบบชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับต้นที่นิพนธ์ออโต้คาร์นี่นะครับด้านข้าง นะครับ ตัวนี้นะครับด้านนี้นะครับแล้วก็นี่ จอไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น กิโลนะครับจอ Android นะครับเห็นไหมจอ Android ด้วยนะครับเครื่อง ติดนิ่ม เครื่องนิ่มมากนะครับดูฟังเสียงเครื่องนะครับ อืม เบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับเบาะหนังเลยนะครับปรับ ปรับขึ้นลงได้นะครับสองหมื่นอ่าดาวสามหมื่นห้า สองหมื่นห้าได้หมดค่างวดห้าพันมาเลยนะครับมาเลยนะครับมีเงิน สองหมื่นห้าพัน มีเงิน สามหมื่นห้าพัน อยากได้รถนะครับมาเลยนะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์โทรหาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ดาว สองหมื่นห้าพัน ดาว สามหมื่นห้าพัน ได้หมดเลยนะครับไม่ว่านะครับคุณจะอยู่ไหนก็จัดไฟแนนซ์ให้คุณได้นะครับ อึ๊บนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นะ รถเคยทำสีมาก็จริงนะครับแต่น็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับเขยื้อนนะดูนะครับน็อตฝาไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะครับเดิมๆนะครับซุ้มขอบนะครับเดิมแท้แน่นอนเห็นไหมครับสวยงามมากนะครับแล้วก็คานหน้านะครับ แอล อาร์ อยู่ครบหมดนะครับหมายเลขคานน้ำยาหล่อเย็นนะครับคลัตช์ หน้าแอร์นะครับคอมแอร์แบตเตอรี่ดีนะครับทุกอย่างตัวนี้นี่ แผ่นเพจศูนย์เจ็ดแท้นะครับทุกอย่างเรียบร้อยนะครับไม่มีการชนมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คห้องคงห้องเครื่องสวยงามมากนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องซึมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้การันตีได้ได้เลยนะครับคันนี้ ไฟตาเดิมแท้กระจังหน้าตัวเดิมโรงงานแท้นะครับอันนี้ไฟตาเดิมแท้โรงงานเลยนะครับอันนี้ก็ นี่ผมให้ลูกค้าได้เห็นกันเลย นะ นะครับห้องเครื่องดูครับไม่มีน้ำมันเครื่องซึมแน่นอนเห็นไหม นะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ท <coughs> อ๋อ นี่นะครับ เสียงเครื่องดังนิ่มมาก ไม่ดันไม่ไอแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้นะครับลูกค้า ไม่ดันไม่ไอแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ คันนี้ค่างวด ห้าพัน นะครับ ลูกค้า ดาว สองหมื่นห้าพัน ดาว สามหมื่นห้าพัน ได้เลยนะครับ ราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท สนใจก็โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก รถสภาพนี้เลยนะครับ รีวิวให้ดูแบบนี้เลย สวยๆเลยนะครับ ราคานี้เองนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดาว สามหมื่นห้าพัน นะครับ ใครโอนมัดจำมาก่อนจัดไฟแนนซ์ก่อนได้ก่อนเลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ราคานี้ ราคาค่างวดนะครับ ห้าพัน แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาว สามหมื่นห้าพัน คุณได้ค่างวด ห้าพัน ยังไงก็ต้อง ห้าพัน แน่นอนนะครับ ห้าพัน กว่าบาท หรือ ห้าพัน ต้นนะครับ ลูกค้าโทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ผมไม่ได้เอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าดูก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่บอกได้ว่าเครื่องดีคัสซีสวยแน่นอน การันตีได้ แล้วก็มีการพ่นจะพ่นกันสนิมให้ได้ด้วยด้านล่างนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มเติมได้เลย โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วเราทำให้ได้นะครับ นี่นะครับ เสียงเครื่องดังนิ่มมากนะครับ ดูนะครับ เนี่ย ไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่า ขออนุญาตนะครับ แป๊บนึง เออ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ดูนะครับ ดูนะครับ แอร์เย็นมากนะครับ แอร์เย็นมาก เนี่ยนะครับ เครื่องแน่นดีมากนะครับ นี่นะครับสำหรับคันนี้นะ สำหรับใครนะครับที่อยากจะมีเงินอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็อยากจะได้ค่างวดถูกๆนะครับ ห้าพัน นะครับ เอาไว้ใช้ไปไร่ไปนาไปสวนนะครับ ก็สบายมากเข้าในเมืองก็ไม่ต้องอายคนนะครับ รุ่นนี้บอกได้เลยว่าสวยนะครับ Toyota วีโก้ สองจุดห้า ตัว E Intercooler ปี สองพันเจ็ด นะครับ ราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ค่างวด ห้าพัน ดาว สามหมื่นห้าพัน ค่างวด ห้าพัน ลูกค้าสนใจโทรหาผมได้เลยนิพนธ์ออโต้คาร์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ไหม อยู่ไกลจัดได้นะครับ อยู่ทางทางภาคเหนือจัดไฟแนนซ์ได้ไหม ได้ครับ ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ไหนก็จัดให้ไฟแนนซ์ให้คุณได้นะครับ รถคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับ Toyota Vigo นะครับก็ลำดับแรกนะครับก็จดเบอร์โทรนิพนธ์ออโต้คาร์ไว้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับหรือว่าเพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์ นะครับเป็น ไลน์ นะครับเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ นะครับ ไอ ดี นะครับเป็น ไอ ดี ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ เพิ่มเข้ามาเลยนะครับ add ไลน์มาแล้วขอรูปเพิ่มเติมได้แล้วก็รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราส่งให้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ส่งให้แน่นอนราคาราคานี้นะครับเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์บริการจัดส่งได้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับค่างวดถูกๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ล้อแม็กยางสวยนะครับทุกอย่างนะครับพร้อมเลยนะครับเล่มพร้อมโอนให้ได้นะครับบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยให้ได้นะครับ ไม่มีตำหนินะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับสวยจริงนะครับการันตีได้เลยว่าสวยกิ๊บเลยแบบนี้เลยนะครับเหลือช่วงล่างนะครับอาจจะพ่นกันสนิมให้ลูกค้าได้เลยนะครับลูกค้าสั่งมาเราทำให้ได้รถสวยด้วยนะครับคันนี้ถึงว่าเคยทำสีมาแล้วก็สวยนะครับไม่มีตำหนิเลยให้ลูกค้า หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเครื่องดีด้วยน้ำมันเครื่องไม่มีซึมนะครับตามผมรายงานเลย คือนิพนธ์ออโต้คาร์ต้องรายงานแบบชัดเจนนะครับเมื่อไม่ชัดเจนแล้วลูกค้าจะผิดหวังนะครับน่าเห็นมีแม้ตรงตำหนิตรงเดียวนะครับตรงนั้นน่ะตรงที่ตรงท้ายตรงอ่ะเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็ไม่มีแล้วนะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับราคานี้นะครับค่างวดเท่านี้นะครับสนใจโทรหาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ คุณลูกค้านะครับอยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับก็จัด ไฟแนนซ์ได้เลยนะครับเราบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านนะครับส่วนตอนนี้ วีโก้ Smart Cab ตัวต่ำมาแล้วนะครับ วีโก้ Champ มีมาแล้วนะครับตัวต่ำเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่วันนี้เสนอคลิปนี้เลยนะครับดาวเท่านี้นะครับค่างวดเท่านี้แน่นอน ห้าพัน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็โทรหาได้เลยนะครับที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทดาว สามหมื่นห้าพัน ไม่ต้องค้ำนะครับซื้อคนเดียวจบอาชีพไหนก็ออกได้นะครับถ้าเป็นอาชีพทำงานเงินเดือนนะครับมีใบสลิปเงินเดือนแล้วก็ statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับ ใบสลิปย้อนหลังสามใบนะครับ statement ย้อนหลังหกเดือนถ้าเกษตรกรนะครับถ้าเป็นเกษตรกรขอ สำเนาที่ทำกินก็ได้หรือว่าสมุดเขียวก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับหรือว่าไม่มีนะครับไม่มีเอกสารอะไรทั้งสิ้นก็เข้ามาปรึกษาดูได้นะครับอันนี้ยินดีให้บริการรับเหมาก่อสร้างบัตรประชาชนใบเดียวมีหน้างานจบนะครับบัตรประชาชนใบเดียวมีหน้างานแล้วก็มีเบอร์โทรเจ้าของคนที่ให้เรารับเหมาต่อเท่านั้นเองนะครับไม่มีเอกสารอะไรยุ่งยากนะครับ โทรเข้ามาปรึกษาได้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หกคันนี้ดาว สามหมื่นห้าพัน จบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าสนใจโทรหาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการสวัสดีครับ